ชมน้ำตกสวยๆ น้ำตกขนาดย่อม เมืองอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง ตกแฮงใหม่ มีลมแฮงๆ ทางเมืองอุบล น้ำตก น้ำโตนก้อนหิน หรือว่าน้ำตกนั่นเอง พิกัดก็อยู่นี่ละ แถวๆ ศูนย์ดีเยี่ยม ตลาดขามใหญ่ ตำบลขามใหญ่ เมืองอุบลราชธานี ศูนย์โตโยต้าดีเยี่ยม มีน้ำตกให้เล่นให้เบิ่ง อ้วนให้เล่นให้เบิ่ง น้ำตกใสๆ ไหลเย็น ลมพัดโชยๆ มา มื้อนี้ทางในเมืองอุบลลมแฮงๆ ท้องฟ้าแจ้งจ่างป่าง หน้าร้อนๆ แบบนี้มันเล่นน้ำตก บรรยากาศดี เล่นเป็นมื้อก็ได้ น้ำตกขนาดย่อม ที่นี่น้ำตก น้ำตกขนาดเล็ก และเย็นดีแฮง ผักกระโดนก็มี ผักติ้วผักกระโดนกินกับลาบกับก้อย มันผักหยังนะ คือยอดผักกระโดนน้ำ โอ้ น้ำตกยาวพี่น้อง พู้น เย็นเนี่ยเบิ่ง โตนน้ำบางทีเนาะ แนวน้ำตก น้ำโตนก้อนหิน ฟังเสียงน้ำตก ดังตามตามตาม บรรยากาศหน้าร้อนๆ หาเที่ยวน้ำตกนี่ดีแฮง เย็นสบายสบาย พิกัดอยู่นี่ละ ศูนย์โตโยต้าดีเยี่ยมอุบล ตำบลขามใหญ่ มีหนองน้ำ หนองน้ำ ฝั่งกันนี่ก็จะมีน้ำพุ ศูนย์โตโยต้าดีเยี่ยม มาชมน้ำตกกัน เจนี่ เจนี่ หลานี่ มาเด้อ มาเที่ยวน้ำตก เย็นดี นอนหลับดีหม่องนี้ นอนหลับอยู่ฮ่มไม้นี่สบายเลย ฟังเสียงน้ำตกธรรมชาติ ธรรมชาติ แต่น้ำตกบ่ธรรมชาติปานใด น้ำตกแปลงเอา เลียนแบบธรรมชาติ พุ้นไหลลงมาจากภูพุ้น สมมุติว่าเป็นภู น้ำตกไหลลงมาสู่หนองนี่ สวยงามคือกัน น้ำใสไหลเย็น ฟังเสียงน้ำตก น้ำตก จาก จาก จากเลย สวยงามบ่พี่น้องป้องปาย